Business Line and Life ชีวิตธุรกิจที่มีความสุข สวัสดีค่ะนักลงทุนค่ะ ก็กลับมาในช่วงนี้กันนะคะ มีข้อมูลเรื่องราวที่นักลงทุนเองนะคะ ก็ค่อยๆฟัง ค่อยๆตามนะคะแล้วก็เรียนรู้ข้อมูลการลงทุนนะคะกับทางด้านกูรูแล้วก็เป็น นักกลยุทธ์นักวิเคราะห์ที่ มีประสบการณ์นะคะมายาวนานในวงการตลาดหุ้นไทยนั่นเองนะคะ อ่ะใครบ้างไม่เคยแก่ รู้แล้วนะ <laughs> ยังไงก็ไม่แก่อ่ะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับทางด้านเด็กแนวนะคะ หรือว่าคุณรณกฤต สารินวงศ์นั่นเองนะคะ กรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์ เอ อี ซี จำกัดมหาชนนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ พี่เด็กแนวคะ
ครับทักทายอย่างเรียกว่าฟังดูดีนะฮะยังไงก็ไม่แก่นะฮะ
ใช่ใช่กี่ปีแล้วสมญานามนี้พี่
สมญานามอันนี้ก็ประมาณสักสิบสี่ปี
สิบสี่ปี
สิบปีนะฮะ
ค่ะ
ก็ ถามตอบไหมว่ามาได้ยังไง
นั่นแหละนั่นแหละรู้กำลังจะอ้าปากเห็นลิ้นไก่เลยอุ้ยตาย
นั่น คือ
ค่ะ
คือคือเริ่มแรกเนี่ยจะเขียนคอลัมน์
ค่ะ
ก็นึกว่าไอ้คอลัมน์อะไรที่ ที่ให้คนติดปากที่ให้คนติดปากแล้วพอดีในช่วงนั้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มีเพลง มีเพลงเพลงหนึ่งกำลังดัง
เพลงอะไรอ่ะพี่สิบสี่ปีที่แล้ว
เขาเรียกว่า ผมก็ไม่เคยฟังนะคุณม่อน
ค่ะค่ะ
แต่ว่าเพลงนั้นมันติดหูมาก
ค่ะ
ชื่อเพลงคือเด็กแนวเลย
จริงเหรอร้องยังไงอ่ะ
ผมก็ร้องไม่เป็นครับ
อ่านขยันอ่านอ่านอ่านออกเสียงก็ได้
เอออย่าถามเลยมันลืมไปแล้ว
<laughs>
คือชื่อเพลงชื่อเด็กแนวจริงๆนะฮะแล้วก็ตอนนั้นก็มีพอเด็กแนวพอชื่อเพลงเด็กแนวดังก็จะมีชื่อเพลงเด็กแว้นอะไรออกมาเต็มไปหมดเลย
อ๋อเหรอ ค่ะ อ๋อเพลงเพลงลูกทุ่งเหรอพี่
นะฮะช่วงนั้นสมัยนั้น ครับใช่
โอ้
มันก็เลย ผมว่าเอ๊ะมันติดมันติดหูนะติดหูเรียกง่ายแล้วถ้าเกิดเราเขียนคอลัมน์เนี่ยเป็นสไตล์ของ
ค่ะค่ะ
marketing เนี่ยวิธีการก็คือว่า เราต้องหาชื่อที่เรียกง่ายไปก่อน
ค่ะ
เรียกง่ายแล้วก็สไตล์การเขียนก็คือเราเน้นสไตล์การเขียนที่เป็นกลยุทธ์
อืม
เป็นกลยุทธ์เป็นข่าวเป็นกลยุทธ์เล่าข่าว
ค่ะ อืม
ให้มันมีสีสันหน่อยมันก็ต้องเหมาะกับกับชื่อนี้แหละ
ค่ะ อ่า
ก็เลยเป็นที่มาที่ไปคือเริ่มต้นแค่นี้เลย คนที่ถามผมว่าเอ๊ะคิดได้ยังไงชื่อนี้เด็กแนวเนี่ยผมไม่ได้คิดเองมันมีชื่อเพลงมาก่อน
อ๋อ อืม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 
ก็เลย เราไปลองไป search หาดูชื่อ
ค่ะค่ะก็เลยเลือก
นะ แล้วก็ ก็ยังแปลกว่าชื่อนี้ก็ยังคงเป็นชื่อที่คนเรียกติดปากในทุกวงการนะ
ค่ะค่ะ
อะไรใครอะไรก็เด็กแนวเด็กแนวหมดเลย วงการเต้นก็เด็กแนวก็เด็กแนวเออมันกลายเป็นแปลกเหมือนกันเนาะ
อ๋อ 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 อ๋อมาอยู่ในวงการหุ้นด้วย
มันอยู่ในวงการหุ้นด้วย นะฮะ
<laughs> ก็ต้องว่าเด็กแนวก็มาสิบกว่าปีแล้วนะคะก็ยังใช้ชื่อนี้ต่อไปนะ
ใช้ชื่อนี้ต่อไป
จะได้อายุแปดสิบนะ
จนว่า
ใครๆเจอหน้าพี่พี่เด็กแนว
เออนั่นเอง
แหม
เดี๋ยวนี้เขาย่อเขาย่อสั้นกว่านั้นแล้วครับ
ค่ะ
เขาเรียกเขาเรียกพี่แนวอย่างเดียวแล้ว
อืม
เขาไม่เรียกพี่เด็กแนวแล้วเพราะว่าเพราะปูนี้แล้วไม่มีคำว่าเด็ก
ปปูนี้แล้วมันพูดได้แต่เด็ก <laughs> ใช่ใช่ปูนี้เรียกเด็กก็อะไรอยู่
นะ ต่อไปสักพักคงเรียกว่า อีกสักพักหนึ่งคงเป็นพ่อแนวพ่อแนวอีกสักพักหนึ่ง
เออ เออใช่ใช่
นะ เดี๋ยวมันก็พ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมอืม
ครับ
แล้วมีลูกกี่คนอ่ะพ่อพ่อ
เรียกว่าเต็มบ้านเต็มเมืองนะเต็มบ้านเต็มเมือง
โอ้เต็มบ้านเต็มเมืองตอนนี้พี่แนว
นี่นะ
ไว้ขนาดนี้ขอเป็นพี่ก่อนนะ
เป็นพี่ก่อน
โอเคโอเคเรียกพี่แนวก็แล้วกันนะฮะค่ะอ่ะก็
อย่าเรียกอย่าเรียกป๋าแล้วกัน
ทำไมฮะ
จะไม่ดูในรายการไปเรียกป๋า
อะไรฮะพี่
ที่
ดูดูตาใสเลย
ที่ เขาเรียกเขาเรียกป๋าก็เลยมีเรื่องมีราวกัน
อ๋อต้องเข้าคุกเลยเหรอพี่
ต้องมีเรื่องมีราวกันจะไปเรียกป๋าเขาเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าเรียกเขาบอกอย่าเรียกป๋าอย่าเรียกป๋าเดี๋ยวนี้นะ
อ๋อป้าแนวก็ไม่ได้ อ๋อเรียกป๋าแนว
ไม่ได้ตามข่าวสิท่า
ตาใช่ใช่ใช่พี่
นะตามตามใช่ไหม นะฮะ
ก็มัวแต่ตามหุ้นจนหน้ามืดแล้วพี่
เดี๋ยวตามหุ้นนะฮะ ตอนนี้ไม่น่าจะหน้ามืดแล้วล่ะเพราะหุ้นวันนี้เองก็เท่าไหร่คุณม่อนหุ้นตอนนี้เรามาดูล่าสุดกันก็คือ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก
ในวันนี้ก็วันที่เท่าไหร่นะวันนี้วันที่สามสิบมีนา
ฮะ วันที่สามสิบพรุ่งนี้วันถึงสิ้นเดือนพรุ่งนี้นะฮะ
ค่ะใช่ถ้าพูดถึงช่วงนี้นะคะ
ครับ
ค่ะ
วันนี้หุ้นก็ หนึ่งห้าเจ็ดหกจุดสองหนึ่ง นะครับเมื่อวานก็หนึ่งห้าเท่าไหร่เจ็ดสี่
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นมาจุดกว่าๆเราจะเห็นว่าตลาดหุ้นเนี่ยนะนักลงทุนจะเป็นอย่างนี้มา
อืม
หลายวีคนะครับ
ค่ะ
วอลุ่มบาง
เออ
วอลุ่มบางแล้วก็ที่ทางตลาดเองเหมือนกับว่า
ค่ะ
วันนึงก็วิ่งแคบๆไม่ไปไหน
อืม
ถ้าเปิดแดงก็ปิดเขียวเปิดเขียวปิดแดงอยู่นี้สลับทุกวันเรียกว่า
ค่ะ
ภาษาหุ้นเรียกว่า ปิงปอง
เฮ้ยเอาอีกละ อุ้ย
ปิงปอง
ดูหน้าตาคงแก่เรียนกับม่อนอะปิงปองไม่รู้คืออะไรพี่
นะฮะ ไม่รู้ได้ยังไงปิงปองก็คือ ก็อยู่ตรงนี้ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงซ้ายขวาซ้ายขวาใช่เขาเรียกว่าปิงปอง
อ๋อตีไปตีมาตีมาเอาปิงปองบาสเกตบอลไม่ได้นะพี่
บาสเกตบอลมัน
ตะกร้อก็ดี
มันชูดขึ้นชูดลงตะกร้อนะ ตะกร้อมันต้องเออตะกร้อในวงการหุ้นไม่มีใช้นะก็ใช้คำว่าปิงปอง
<laughs> พี่อย่าพูดนะโดนนะ อ๋อปิงปอง
ใช้ว่าปิงปอง
แล้วอันอื่นก็ไม่มีเหรอพี่
นั่นอื่น นั่นอื่นไม่มีนะมี
ต้องปิงปองอย่างเดียวเหรอพี่
ปิงปอง ปิงปองมันเข้าใจว่ามันคือ
อ๋อ
ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอยู่ตรงนี้อยู่นี้อยู่ตรงนี้ซ้าย
อ่า sideway sideway
ขวา sideway แดงเขียวแดงเขียวอยู่ตรงนี้ครับ
อืม แล้วเรื่องอะไรดีที่สุดสำหรับตลาดหุ้นนะถ้าไม่ใช่ปิงปอง
คือคือผมว่านักลงทุนเนี่ยต้องดูว่าการเล่นอะไรดีที่สุดคือดู
ค่ะ
volume ตลาดก่อนใช่ไหม
เออ
ถ้า volume ตลาด
เห็นไหมบอกชูดไงบาสเกตบอลเนี่ยพี่ชูดไง
ฮะ อ๋อ shoot shoot ในภาษาหุ้นเราใช้คำว่าอะไรก็ shoot ในภาษาหุ้นนะก็หมายถึงการ
ค่ะ
การคล้ายๆการ break out
อ่าอ่าอ่าเนี่ยชอบอย่างนั้นนะชอบพี่
ก็คือการ break out เราอาจจะพูด shoot ได้อย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ไม่ชอบเล่นปิงปองเบื่อ
ตอนนี้มันคงเล่น shoot ไม่ได้
อ๋อ
ใช่ไหมคุณมอนเพราะ volume volume ตลาดมัน
ค่ะ
ค่อนข้างเบาบางเพราะฉะนั้นนักลงทุนต้องเลือกหุ้นที่
ค่ะ
เหมาะกับ volume ตลาด คือตอนนี้อย่างสถานการณ์อย่างตอนนี้นักลงทุน
อืม ค่ะค่ะค่ะปิงปองอะสนามปิงปองอยู่
นักลงทุนจะไป นักลงทุนจะไปซื้อปตท.จะไปซื้อ
ค่ะ
ซื้อหุ้นที่มี market cap ใหญ่ๆเนี่ย
เออ
ก็
ค่ะ
ก็เหนื่อยลำบาก
ค่ะ
เพราะในสภาวะที่ตลาดดูหุ้นตลาดถ้าเกิด ครึ่งเช้าเปิดมาเทรดต่ำกว่า สองหมื่น ล้านเนี่ยผมว่าวันนั้นก็จะเป็นหุ้นเล็ก
ค่ะ อืม
สังเกตว่าในช่วงนี้จะเป็นหุ้นเล็กที่กลับขึ้นมา
ค่ะ
หุ้นใหญ่แทบจะทำทำเงินไม่ได้
อ๋อค่ะ
ก็จะเป็นอย่างนี้อีกนานไหมผมคิดว่า
เออ
ผมคิดว่ามัน มันจะต้องเป็นช่วงเดือนเมษาอาจจะเป็นช่วงที่ slow slow ต่อด้วย
ๆ ช่วงหลังสงกรานต์น่ะพี่
อ่า มันมีตัวเลขตัวเลขหนึ่ง เมื่อเช้าเราเมื่อเช้าเราฟังว่า
อ๋อเดี๋ยวไปดูกัน เออ
อ่า รู้จะเป็นแบงก์ชาติมั้ง บอกว่า จี ดีพี
ๆค่ะ
ปีนี้
สามจุดห้า
สามจุดสี่
อุ๊ย จุดสี่เหรอ
จุดสี่ เพราะเดิมเนี่ยประมาณการไว้
อ๋อ
สามจุดสอง เมื่อเช้าแบงก์ชาติเราฟันธงเปรี้ยงในปีนี้
ค่ะ
สามจุดสี่เห็นแน่
เอาบวกมาอีกนี่
ดูดีนะฮะ
อืม
ดูดี
เดิมมัน สามจุดสอง นะ
เออทีนี้
ค่ะ
เราเราต้องมาผมผมมีความรู้ก้อนหนึ่งให้นักลงทุนได้ได้ได้ศึกษานะเป็นความรู้ก้อนหนึ่งเออมาดู
อาค่ะ ค่ะ
มาดูรูปนี้คืออันเนี้ย
อา
รูปนี้น่าสนใจ
ค่ะ
ผมผมนั่งทำรูปนี้มาก่อนที่แบงก์ชาติจะสรุปนะ
ค่ะ
นะฮะ เขาบอกว่าเรามาดูนะฮะ วันนี้ทำไมไม่เห็นเมาส์นะ
ค่ะ เอ่อ เห็นเมาส์ไหม
เห็นเมาส์ไหมฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ อ่า เดี๋ยวจะได้ชี้ให้
เอออันนี้ไม่เห็นเมาส์นะฮะ
กับนักลงทุนได้ดูกันนะคะ
ต้องดูดูปีสองพันสิบหกปีสองพันสิบหกเนี่ยนะครับ
สามจุดสอง
ปีสองพันสิบหกเนี่ยเรา
อืม
จี ดี พี เราขยายตัว สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
สามจุดสองเปอร์เซ็นต์
อืม
เอ่อ ซี พี ไอ หรือเงินเฟ้อเราอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเก้า นะฮะ
ค่ะค่ะ
คือต่ำมากๆเลย นะฮะ ศูนย์จุดห้าเก้า คือเงินเฟ้อเราแทบไม่มี
อืมค่ะ
นะครับเพราะวิธีการคิดเนี่ยเขาบอกว่าวิธีการคิดเนี่ยโดยหลักเศรษฐศาสตร์ที่เขาใช้กันเนี่ย
อืม
เราก็เอาต้องการจะรู้ว่าอัตราการเติบโตของจริง
ค่ะ
ของจริงคือเท่าไหร่ก็คือเอา เอา จี ดี พี ลบด้วยเงินเฟ้อ
ค่ะ
สามจุดสอง ลบด้วย ศูนย์จุดหก เท่ากับว่าอัตราการเติบโตที่แท้จริงของ
อืม
จี ดี พี คือ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ปีที่แล้ว
อืม
เออทีนี้ปีนี้แบงก์ชาติบอกว่าเราจะขึ้นไปเป็น สามจุดสี่ อัตราการขยายตัวเศรษฐกิจเพิ่มไปเป็น สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ดูดีครับ แต่เขาประมาณการว่าเงินเฟ้อเนี่ยหนึ่งกว่า
อืม
อาจจะไม่ใช่ หนึ่งจุดเจ็ด นะฮะเมื่อเช้าอยู่ระหว่าง หนึ่งจุดห้าถึง หนึ่งจุดแปดเออเอาตรงนี้แล้วกันตรงนี้แล้วกันนะ
เฉลี่ยเฉลี่ยนะอืมช่วงเอา บวกลบไป
ใช้สูตรเดิมเอาตัวบนลบตัวล่างกลายเป็นเหลือ
ค่ะ
หนึ่งจุดเจ็ด คุณม่อน
ค่ะ
ปรากฏว่าถ้าดูตามนี้หมายความว่า
Real จี
อ้าว
ดี พี
Real จี ดี พี เราเหลือแค่ หนึ่งจุดเจ็ด เองเหรอครับ
ค่ะค่ะ
น้อยกว่าปี สองพันสิบหก อีก
ค่ะ
ตัวนี้แหละครับเป็นตัวบอกเราว่าอ้าว ถ้าอย่างนี้เราก็ฝืดสิ
ค่ะ
คือการขยายตัวของเราพูดได้ว่าเงิน
เออ มันถดถอยนะอืม
เงินมาถึงเรามันถดถอยลงไปเรา เรานี่เราค้าขายอันนี้อันนี้เหมือนกับข้างบนเหมือนกับค้าขาย
ค่ะเหมือน
ค่าใช้จ่าย
อา
เหลือเข้ากระเป๋าเท่านี้
โอ้
เออกลายเป็นน้อยลง
โอ้
นี่แหละฮะนี่คือตรงนี้ตรงนี้คือสิ่งที่เราต้อง ต้องมาระมัดระวังนะครับระมัดระวังว่าอาปีนี้กลายเป็นว่า
ค่ะ
ดูตัวเดียวไม่ได้ต้องดูอื่นประกอบ
อ๋อ
ครับแล้วมันมีตัวเสริมนะคุณม่อนนี่ให้ดูตัวนี้
ค่ะค่ะอ่ะนักทุนดูตามพี่เด็กแนวเขานะ
นี่ฮะ Thailand Industrial Product โอ้ตัวนี้ชัดเลยฮะ
คืออะไรพี่
ผลผลิตภาคอุตสาหกรรมเรานี่
เออ
ต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมอยู่ตรงนี้ฮะ เนี่ยฮะอยู่ตรงนี้มาตั้งแต่ปีสองศูนย์หนึ่งสี่
โอ้ นี่สองพันสิบสี่ ห้าเจ็ดเนาะห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า
เออ ใช่ไหมฮะ
อ่า
แล้วอย่างนี้เนี่ยมันมีข้อสังเกตเพิ่มเติมก็คือว่าอ้าวคุณทางตลาดทรัพย์บอกว่า
อืม
หุ้นไทยเนี่ยนะครับตอนนี้ Market Cap ตลาดหุ้นไทยติดอันดับอันดับหนึ่งของภูมิภาค
อืม
วอลุ่มตลาดเฉลี่ย ห้าหมื่นล้านต่อวัน
ค่ะ
อันดับหนึ่งแซงสิงคโปร์เรียบร้อยไปแล้ว
อ๋อเหรอซื้อขายแรง
นะแซงสิงคโปร์เรียบร้อยไปแล้วใช่
ค่ะ
ฟังดูดี
อืม
ฟังดูดี
ค่ะค่ะ
เออแต่ว่า
แล้วดีแล้วดีไหม
เรามาสะท้อนกลับกันนิดนึงนะผมให้ดูสองสองฝั่งดูดูมือผมนะให้ดูสองฝั่งนะฮะนั่งดูดูมือผมนะฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะ อ่ะดูมือพี่เด็กพี่แนวพี่แนวอ่ะ
ตากล้องสลับมือ ให้ดูสองฝั่งสองฝั่ง
สองฝั่ง ค่ะ
ฝั่งนี้คือฝั่ง Market Cap
อืมมูลค่าการตลาด
ตลาดฝั่งนี้คือฝั่ง
ค่ะ
จี ดี พี นะครับเมื่อกี้บอกว่า
อ่า
จี ดี พี เนี่ยมันมัน slow slow slow
ค่ะ ค่ะถอย
slow slow แล้ว Market Cap มัน
ขึ้น
จี ดี พี มูลค่าเท่าไหร่รู้ไหมสิบสามล้านล้าน
อ๋อ จี ดี พี Thailand สิบสามล้านล้าน
สิบสาม มูลค่าสิบสามล้านล้านนะ
ค่ะ
Market Cap ตลาดหุ้นนะนักลงทุนครับ
เออ
สิบห้าล้านล้าน
สูงกว่า
ถ้าเกิดว่าตอนนี้ จี ดี พี อยู่ตรงนี้ Market Cap หุ้นอยู่ตรงนี้
ค่ะ อ่ามายา
ในขณะที่ จี ดี พี เรา
ของจริงอ่ะของจริง
ในขณะที่ จี ดี พี เราชะลอแต่ว่าเอาตลาดหุ้นทำไมโตได้ไง
อ่า เออ
ซึ่งมันมันไม่ควรจะอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อ
เพราะตลาดหุ้นเนี่ยมันควรที่จะ balance กับ จี ดี พี
ค่ะ
แล้วในเฉลี่ยเนี่ยนักลงทุนทราบไหมครับว่า
อืม
เฉลี่ยย้อนหลังสักสิบปีนะฮะ
ค่ะ
นี่คือ Market Cap ตลาดหุ้นนะฮะนี่คือ
ค่ะ
จี ดี พี นะครับในเฉลี่ยย้อนหลังตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยจะมี
ค่ะ
Market Cap อยู่ที่ประมาณเท่านี้ของ จี ดี พี ครับ คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ย้อนหลังเออ
Market Cap คุณจะอยู่เท่านี้ของ จี ดี พี
ต้องน้อยกว่า จี ดี พี
อ่าตรงนี้
อืมอืม
แต่ตอนนี้ Market Cap เราอยู่ ตรงนี้ของจี
สูงกว่าจี
ดี พี
ดี พี
ความหมายคือว่าอ้าวแล้ว จี ดี พี เราไม่ค่อยโตถ้า จี ดี พี เราโตแล้ว Market Cap วิ่งไปด้วยผมไม่ว่านะ
ค่ะค่ะ
จี ดี พีเราชะลอชะลอแล้ว Market Cap เราเหนืออ่า
เออ
จี ดี พี แสดงว่านักลงทุนเนี่ยคุณว่าไปที่ไหนจะเห็นว่าร้านค้าปิดกันเยอะเลย
อ๋อ
คน บ่นว่าทำไมธุรกิจไม่ดีปิดร้านค้า
อ๋อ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 
ลูกเต้าจบจบมาไปเรียนหนังสือเรียนหนังสือจบมาทำอะไรต่อ
ค่ะ
เล่นหุ้นเลย
เล่นหุ้น
มันก็เลยทำให้ Market Cap เนี่ยมัน มันบวม
บวมบวมขึ้นมา
บวม ตรงนี้ผมบอกว่าอันนี้คือสิ่งต้องระมัดระวัง
ค่ะค่ะอืม
มาดูกราฟรูปนี้
อ่ะไปดูกราฟต่อของพี่แนวต่อนะคะอืม
ดูกราฟรูปนี้ แต่ผมขออนุญาตตัดคำว่าฟองสบู่นะเดี๋ยวกระทบกระเทือน
ก็จิตใจ
นะ กระทบกระเทือนจิตใจนะขอตัดคำนี้ออกไป
ค่ะ <laughs> เข้าใจพี่แนว
ใช้คำว่าตลาดหุ้น
เออ
เติบโต อ่ะเป็นตลาดหุ้น
เออ
ตลาดหุ้นไทยอยู่ในระยะ ขยายตัวดีไหม
ขยายตัวโอเค
นะจะได้ไม่กระทบกระเทือนนะ
ไม่กระทบเทือนจิตใจ
เอาผมนี่ภาษาไทยเข้ายังไงล่ะ
อ่ะอ่ะไอ้ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มมาทำภาษาไทยให้พี่เขาหน่อย
นะฮะ
ภาษาไทยตรงนี้ป่ะคะพี่อ่า
ถ้าเอาอ่า ตัวไหนตัวนี้
ใช่ค่ะอ่าโอเค English อ่าเป็น
หุ้นไทย
English อยู่อ่าเป็นไทยแล้วค่ะพี่เป็นไทยแล้วค่ะ
เป็นไทยระยะระยะ
โอเคค่ะ
ขยายขยาย
ค่ะอ่านี่พี่แนวก็พิมพ์เองอ่ะไม่เคยพิมพ์ภาษาไทยอีกแล้วสิ
แป้นไม่แป้นไม่เคลียร์นะครับแป้นไม่แป้นไม่ไม่ชินไม่ชิน
อ่าค่ะ แต่ไม่ไม่ชิน ค่ะ
ขยายตัว
อ่าระยะขยายตัวนะคะอ่าอ่า
อ่าตามนี้นะจะได้ไม่บาดตาบาดใจใครว่าแหม
ค่ะค่ะบาดตาบาดใจ
ไปว่าเขาไม่ดีครับ
อืม
อ่านี่แหละครับ
ค่ะ
ผมสะท้อนให้เห็นว่า
อืม ค่ะมาแล้วพี่
นะเมาส์ผมไม่มาอีกแล้วนะครับ
เออค่ะ
ต้องใช้อีกฟังก์ชันหนึ่งใช่ไหม
ค่ะอ่า เดี๋ยวฟีดไปก่อนนะคะโอเคค่ะ
นี่ฮะ นี่คือตัวเลขเฉลี่ยที่เมื่อกี้สักครู่เรียนให้ทราบ
ค่ะ อ๋อที่พี่พูดมาเมื่อกี้นะคะ
ว่าเนี่ยฮะนี่คือถ้าเฉลี่ยแล้วเนี่ยตลาดหุ้นควรจะอยู่ประมาณเฉลี่ยที่ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ค่ะ
ของ จี ดี พี นะครับซึ่งอันนี้อันนี้คือเส้น
ค่ะ
Market Cap อยู่ประมาณนี้นี่นี่อยู่ประมาณนี้ของ จี ดี พี เลย
อ๋ออยู่ข้างล่าง จี ดี พี นะคะ
อ่าแต่ว่า
จนถึงปีห้าสี่พอเข้ามาปีห้าห้า
ในช่วง ปีห้านี่พุ่งไปพุ่งไปเกินกว่า จี ดี พี ห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้
แล้วก็ปีต่อไปก็ drop
ถอยไปห้าปี อ่าย่อลงมาค่ะห้าหก
นะ drop เปรี้ยงเลยนะฮะแล้วก็ไม่พอขึ้นไปอีกเพราะมีหุ้นเข้าใหม่ไง
อ๋อ
หุ้นเข้าใหม่ปีประมาณสองแสนล้านนะนักลงทุน
เออพวกโรงไฟฟ้าอะไรต่างๆเยอะแยะเลยนะจำได้
สองแสนล้านนี่คือมูลค่าจดทะเบียนนะแต่ว่าเข้ามาได้บวก
ค่ะค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงไหม
ใช่สองร้อยเปอร์เซ็นต์สมัยก่อนนะจำได้ซิลลิงลิงเออ
เออใช่ไหม นั่นแหละนะฮะ ก็ ลงมาแล้วก็ปีต่อมาขึ้นไปอีกแล้วก็โดนขายลงมาอีกเพราะว่าความที่ตลาดหุ้นมันสูงกว่า
ค่ะ ค่ะ
จี ดี พี มันเกินไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผมก็จะว่านักลงทุนต่างประเทศก็ไม่ happy ที่จะเห็นตลาดหุ้นไทยเนี่ยโตมากกว่าจี
อ่า
ดี พี
อ๋อตามหลักการเขาเนาะหลักการลงทุนน่ะนะแต่ถ้าหลักการปั่นว่ากัน
ตอนนี้ อ่าใช่ เมื่อ หลักการปั่นก็ว่ากัน
อืมค่ะค่ะเออเออ
ว่ากันไป ปีที่ผ่านมานะสิ้นปีเนี่ยตลาดหุ้นไทย อยู่กว่าสูงกว่า จี ดี พี สูงที่สุดครับคือ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลย
โอ้ค่ะค่ะ
และปัจจุบันย่อลงมาแล้ว
เหลือร้อยเจ็ด
เหลือเหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อ๋อเจ็ดเจ็ดอ่ะค่ะ
อ่า ก็ยังสูงกว่าค่าเฉลี่ยอยู่ดี เพราะถ้าเกิดมุมมองของผมแบบนี้ผมมองว่าถ้าเศรษฐกิจของเราขยายตัวในอัตราประมาณ
อืม
สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่าการที่ตลาดหุ้นวิ่งเหนือ จี ดี พี เนี่ยผมว่ามันเยอะไป
ค่ะค่ะ
มันควรที่จะต่ำกว่านี้
อืมค่ะค่ะพี่
อันนี้คือตัวที่ต้องบอกว่าเอาล่ะนักลงทุนต้อง ต้องเตรียมตัวนิดนึงนะว่าถ้าเกิดตลาดหุ้นบ้านเรามัน แหมมันมูลค่ามัน
อืม
มันมันบวมหมดแล้วมูลค่ามันบวมอ่ะ
อืมอืม
เราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าถ้าเกิดบวมหมายความว่าท่านท่านมีหุ้นที่
แต่
ที่มีมูลค่าบวมบวมอาบวมบวมเกินมูลค่าอยู่
เกินมูลค่า อืม เป่าโป่งอยู่
แต่มันไม่ได้ว่าเกินมูลค่าทุกตัว
อืม
ใช่ไหมมันเกินมูลค่าในบางตัว
ฮะฮะ เจ็ดร้อยตัวอืม
แต่ละตัวครับ
แต่ไอ้สิ่งไอ้สิ่งที่พี่พูดถึงนี่ตลาดอื่นก็ต้องเป็นสอดคล้องกับ จี ดี พี หรือเปล่า
อ่านี่คำถามดีมากเลยนะให้ดูวันนี้ให้ดูวันนี้
มูลค่าเออ ฮะ
ไม่เคยมีใครถามนะมีคุณม่อนถาม
มันก็นึกถึงนะอเมริกาญี่ปุ่นอะไรเงี้ยอืม
นะ อ่าอ่านี่เลย
ค่ะ
ประเทศไทยอยู่ตรงนี้ครับที่มีตลาดหุ้นโตกว่าจี
เทียบเทียบ
ดี พี เป็นอันดับที่
หนึ่งสองสามสี่ของโลก
สี่ แต่ถามว่า เราตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยความใหญ่หรือเศรษฐกิจบ้านเราไปสู้ญี่ปุ่นอังกฤษ อเมริกาได้เหรอ
อืม
เราถึงไปเทียบ เขา
อ๋อ
ในขณะที่เพื่อนบ้านเราฟิลิปปินส์อินเดียจีนสเปน มูลค่าตลาดหุ้นเขาต่ำกว่า จี ดี พี ทั้งนั้นเลยครับเห็นไหมฮะผมว่านี่คือสมดุล
อืม อ๋อเติบโตไปพร้อมๆ
อันนี้คือสิ่ง คือ
ตลาดหุ้นของเขา
คือตลาดหุ้นก็ควรจะ
เติบโตไปสอดคล้องกับเศรษฐกิจเขา
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดตลาดหุ้นมันมันเหนือ จี ดี พี ขึ้นไปแสดงว่ามันเป็นหุ้นมันมีมูลค่าที่ มากเกินไป
ค่ะอืมอืม
อ่า อันนี้ต้องทุนลองไปคิดดูนะว่า
แต่ว่ายู เอส เอ พวก ยู เค อะไรพวกนั้นก็สามารถที่จะจะได้ดีกว่า จี ดีพีของประเทศ
เพราะพวกนี้ตลาดหุ้นเขาเป็นตลาดเขาเรียกว่าตลาด mature อยู่แล้วเป็นตลาด หุ้นที่
Make sure make sure
คือ mature คือหมายความว่าเป็นตลาดหุ้นที่เขา เติบโตจนจนได้ที่แล้ว
อ๋อ
นะฮะแล้วก็เศรษฐกิจเขากับเศรษฐกิจเขากับกับตลาดหุ้นเนี่ยมันก็สอดคล้องกันไป นะ
อื
เพราะฉะนั้นบ้านเราเนี่ยผมจะบอกว่าไอ้บ้านเราเนี่ยสภาวะเศรษฐกิจหรือพูดง่ายๆว่าความเป็นมหาอำนาจเราไม่ได้สู้เขาเลยนะ
ม ค่ะ อืมอืม
แต่ตลาดหุ้นเราไปเทียบเคียงกับเขาอะผมว่าแต่มันไม่ใช่มั้ง
อืม โอ้โห
มันไม่ใช่
ใช่เหรอ
ใช่ไหม
ใช่ดีกว่าแต่พี่ไม่ใช่
ใช่เหอะนะ
<laughs> อ่ะก็หมายความว่าเออจริงๆแล้วบ้านเราเรื่องการเติบโตเศรษฐกิจมันก็ยังยังชะลอตัวเออ
ยังยังตลอดเติบโตแบบค่อยเป็นค่อยไป
แต่ตลาดหุ้นไปเลย
หุ้นเราล้ำหน้าไป
อย่างนี้เรา
นะ
เราคือเราควรจะล้ำหน้าไม่ดีเพราะคนเราไม่มีงานทำไงพี่
เอาผมว่า คือถ้าเกิดเราโอเคถ้าเกิดเราย้อนกลับมาดูในภาวะเศรษฐกิจเรานะ
ค่ะค่ะ
ในภาวะเศรษฐกิจเราเนี่ยถ้าเกิดว่า
อืม
ทุกคนกำลัง happy กับเศรษฐกิจเติบโตร้านค้าเปิดขายดีเม็ดเงินไหลมาเทมา
ค่ะ อ๋ออย่างนั้น
ตลาดหุ้นเป็นยังไงไม่ว่าเลยครับ
ค่ะค่ะ
แต่ตอนนี้คุณต้องสังเกตเดี๋ยวผมคุยกับบจเจ้าของบจบ่น
อ่าค่ะ
โอ้ยทำไมธุรกิจมันแย่อย่างนี้
โอ
ทำไม้ ทำไมมันฝืดเคืองทำไมขายอะไรก็ไม่ออก
ค่ะค่ะ
เออนี่คือสิ่งที่ผู้บริหารส่วนใหญ่พูดกัน มันสะท้อนให้เห็นว่า
อ๋อ
ตลาดหุ้นแม้มันมันไม่สมดุลกับ จี ดี พี นะ
อืมอืมอืม
ตรงนี้ตรงนี้เตือนนักลงทุนว่า
ค่ะ
ดูตรงนี้ไปด้วยนะตรงนี้ไปด้วยท่านอย่า
ต้องระมัดระวังเนาะ
เออว่า
ว่าภาพอุตสาหกรรมการผลิตจริงๆที่ผลิตทำมาหากินแบบ
ครับ อืม
real sector มันไม่ได้โต
มัน มันไม่โต
แต่มันมาโตในเรื่องราวของการลงทุนทางด้านสต็อกอืม
มันเลยใช่ มันกลายเป็นว่าเงินมันเอามาใช้วิธีการหมุนเร็วกันโลเงินอนาคต
ค่ะ อนาคตอนาคตอนาคตเออ
มาใช้นี่คือสิ่งที่ต้องระมัดระวัง
สมัยก่อนเราตายเพราะเราไปลงทุนในส่วนของทางด้านอสังหาริมทรัพย์ซื้อเก็งกำไรที่ดงที่ดินอาคารคอนโด
property อ่า property ใช่ใช่ property
อ๋อแต่เดี๋ยวนี้ประเทศไทยมีความเสี่ยงที่พี่พี่แนวเขาว่านะคะว่าเงินเนี่ยมันเข้ามาหมุนในตลาดหุ้นแรง
ครับ ใช่
อ๋อค่ะค่ะอ่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ตรงนี้เป็นสิ่งที่ต้องบอกนักลงทุนว่าโอเคเหตุการณ์ที่มันร้ายๆยังไม่เกิดหรอกครับเพียงแต่ว่านักลงทุนจะต้องท่านจะต้องเตรียมตัวในในฐานะท่านเป็นเจ้าของเงินนะ
อาจจะ อ่า ค่ะค่ะเผื่ออะไรไว้
ถ้าเกิดตลาดหุ้นมันร้อนแรงเกินไปเนี่ยท่านดูสังเกตทุกรอบเลยถ้าตลาดหุ้นมันร้อนแรงเกินไปเนี่ยมันคือจังหวะของการที่ท่านควรจะ
ค่ะ อืม
take profit
อืมอืม
อย่างตอนนี้ถามว่าตลาดหุ้นเราเป็นไงก็พันห้ากว่าใกล้พันหกอยู่นะก็ถือว่าก็ถือว่ายังฮอตอยู่
ค่ะ อ่าใช่ใช่ ฮอตอยู่ใช่ไหมคะ
ตลาดหุ้นบ้านเราถือว่ายังฮอตนะครับเพราะว่าใกล้พันหกอยู่ตรงเนี้ย
อืมอืมอืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น ทุกคนถ้าเอาพูดจากตัวเลขของเซ็ตแล้วก็บอกว่าตอนนี้ทุกคนแหมถือหุ้นที่ในราคายังดีๆอยู่เลย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะดีๆอยู่เลยก็
อืมคือราคามันยังอยู่ข้างบนไม่ถือว่าตกมาก
ฝาก เออ ใช่
จากที่ลงทุน
ฝากเป็นแง่คิดนะว่า
อ่ะ อันนี้แค่พี่แนวมามาพูดให้ฟังเนาะว่าเหตุการณ์แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือที่พี่แนวพูดถึง
เกิดใช่ ครับ
ก็คือแบบนี้นะฮะนักลงทุนแต่นักลงทุนจะไปคิดอะไรแบบไหนก็ก็มันก็แล้วแต่นักลงทุนที่มีความรู้ไปแต่พวกเราก็เป็นลักษณะนี้อ่ะ
อืม อ่า เออ ใช่ใช่
มองว่าเออมันต้องระวังอย่างนี้แล้วล่ะ Business Line and Life ชีวิตธุรกิจที่มีความสุข